ป่ะผมพาลงไปดู ที่ที่เคยมีน้ำนะครับ ที่ที่เคยนั่งเรือลอดถ้ำตรงนี้ ตอนนี้เป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่นะฮะ เป็นแบบนี้แล้วนะ เดินลงไปเอานะครับ มีปล่องลงมานะฮะ แล้วก็ตามบันไดเลย บันไดมันแคบมากนะครับ ผมต้องหาที่วางกล้องก่อนนะ แล้วค่อยๆ ครับ ผมเพิ่งมาจาก ถ้ำลับแลแหละเมื่อกี้นะครับแล้วก็ตอนแรกผมว่าจะพาไปที่อะไรนะเขาถ้ำหมีนะฮะมันเข้าไม่ได้นะครับ เขาปิดทางไว้เลยกั้นไว้เลยนะครับ ก็ ไม่ได้พาทุกคนไปเลยนะ แล้วตอนนี้ผม จะมาอัปเดตนะครับถ้ำประทุนดีกว่าเพราะว่ามันอยู่ใกล้กันนะครับตอนที่ผมมาทำคลิปครั้งที่แล้วครั้งเมื่อประมาณ3 เดือนได้แล้วมั้งนะครับ นะก็ตอนนั้นยังมีน้ำอยู่นะครับ ยังมีน้ำอยู่นะอัปเดตนะครับด่วนช่วงเดือนธันวานะครับ เดี๋ยวผมพาทุกคนดูนะ ตรงไหนที่มันเป็นไอ้เนี่ย ที่เรานั่งเรือไปอะแต่ก่อนเนี่ยนะครับ อัปเดตล่าสุดแล้วกันเนาะ นะฮะเอาอีกสัก หน่อยนึงแล้วกันนะ ผมพาไปดูก่อน แป๊บนึง นี่นะครับ นี่ไงตรงทางที่เรา ไป แต่ก่อนเนี้ย มันจะนั่งเรือนะครับ นะเห็นไหม ก่อนที่เราจะ นั่งเรือเดี๋ยวอัปเดตให้ดูแล้วกันนะครับนี่แต่ก่อนเราขึ้นเรือตรงนี้นะครับ ขึ้นเรือตรงนี้ นะโอ้ยเย็นจังเลยมาถึงตรงนี้แล้ว ครับ ถ้ำเขาประทุนนะครับ ตรงนี้ ที่เรามาครั้งที่แล้วนะฮะ ที่นั่งเรือไปที่มัน เป็นน้ำครับ ถือว่ามาเก็บตกแล้วกันเนาะอัปเดตล่าสุดเดือนธันวานะครับ2567นะครับ แล้วผมมาทำครั้งที่แล้วอะ เราพลาดไปจุดหนึ่งถ้ำเพชรนะครับ มีข้างบนด้วย ผมว่าผมทั่วแล้วนะ จุดชมวิวก็ไปมาแล้ว นะ แต่ถ้ำเพชร ไม่ได้ไป นะผมพาไปดูถ้ำเพชรหน่อยดีกว่านะเพราะมันต้องได้ขึ้นนะครับขึ้นไป ถ้าผมไม่ไปถามถึงพี่พงษ์นะครับคนที่ผมเคยมาทำประทุนแล้วผม นั่งคุยกับแกนะที่ถ่ายให้ทุกคนดูนะตอนนี้แกไม่สบายนะครับ แกป่วย กะว่าจะมาหาแกสักหน่อยคิดถึงแกนะครับ จะเจอ น้าอีกคนหนึ่งนะ แกก็เลยถามว่าเคยเข้าถ้ำเพชรหรือยัง ไม่มีด้วยเหรอถ้ำเพชร เนี่ยแกบอกให้มาทางนี้นะครับ อยู่ถ้ำเขาประทุนนะ มีถ้ำเพชรด้วย โอ้เดี๋ยว ผมดูก่อน ตรงนี้เป็นอะไรลงไปเป็นช่องลงไป โอ้ อันนี้ไม่น่าใช่นะครับ ไม่น่าใช่ โอ้เป็นถ้ำเข้าไป ผมก็สวยนะ ไปดูหน่อยดีกว่าไหม ไปอุ้ย มันก็ลอดไปได้นะ ทะลุหากันได้ อันนี้ น่าจะสุดแล้วตรงนั้น นี่มุดยากนะ อุ้ย เดี๋ยวผมมุดเข้าไปดู โอ้ เห็นไหมครับ จะเข้าไปยากไง อุ้ยหัวเกือบชน นี่ ตรงนี้ไม่น่าใช่ถ้ำเพชรนะครับ ป่ะ จุดหมายเราคือถ้ำเพชรนะ ป่ะออกก่อน แคบมาก นี่คือ ทางขึ้นถ้ำเพชร ไปทางบันไดฝั่งนี้ ยังไม่เห็นมีลิงนะ แต่เป็นอีกฝั่งหนึ่งอะ ที่ อะไรนะ ถ้ำสองดาวอะไรนะ <laughs> มีลิงเยอะมาก อุ้ย โอ้นู่นนะ นู่นนะ ไป ครับ ตอนนี้คือถ้ำเพชรหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมอยู่ที่ถ้ำประทุนแต่ว่า น้าเขาบอกว่าถ้ำเพชรผมเคยเข้ายัง นะฮะ นี่คือทางลงนะครับ เดี๋ยวผมถ่ายอยู่กัน เนี่ยเห็นไหม นี่ปล่องลงมานะฮะ แล้วก็ตามบันไดเลย บันไดมันแคบมากนะครับ ผมต้องหาที่วางกล้องก่อนนะ แล้วค่อยๆ เฮ้ย โอ้โห แต่เขาเปิดไฟแล้ว ผมกล้าพูดได้เลย ถ้าสะพายกระเป๋ามาด้วยไม่มีทางลงได้ เมื่อกี้ผมยังวางกล้องก่อนเลย เดี๋ยวผม หาทางลงก่อนนะ หาวิธีลงก่อน โอเคนะครับ นี่ข้างในถ้ำเพชรนะ โหอยู่ลึกขนาดนี้ <laughs> ยังมีคนมาทำเนาะเห็นไหม สิ่งปลูกสร้าง <laughs> อารยธรรม ของมนุษย์นะฮะ ไปข้างบน เห็นไหมฮะ นี่ข้างบนหัวเลย เห็นบันไดไหม ปล่องทางลงมานะครับ ปล่องเล็กๆแคบๆ ต้องค่อยๆกระดึบลงมา นี่ ตัวนี้ยิ่งแคบใหญ่เลยเนี่ย โอ้ค้างคาวบิน นี่ แล้วลงมาตามบันได นะฮะ ไปเดี๋ยวผมแทรกให้ดูก่อน แทรกไป นี่นะครับ นี่ถ้ำเพชรนะฮะ เห็นไหม แคบ ไม่ได้กว้างเลย แค่นี้ ยังอุตส่าห์มีปล่องไปอีกเหรอ <laughs> ดูนะ นู่นนะเห็นไหมฮะ นู่นนะไปนู่นนะ อย่างน้อยผมก็ พามาดูแล้วล่ะนะ ตัวนี้ก็เป็นปล่องลงมาแต่ถ้าลงก็น่าจะลำบากนะครับ นะเป็นหินปูนนะเป็นลักษณะหินปูนนะครับ ดูแล้วกันแคบมาก แคบจริง มันก็เป็นปล่องเป็นอะไรไป ปะว่าขึ้นไปดูตรงนี้หน่อยนึงดีกว่าเนี่ยตรงเนี้ย นะ ผมถ่ายยาวๆแล้วกันนะปะ พี่ชายก็ดรอปเร็วจัง ไปนะครับ โอ้ยต้องระวังหัว ต้องอย่างระวังนะเดี๋ยวก่อน วางเท้าลำบาก เฮ้ย นี่ โอ้โห ครั้งแรกนะ ที่ปีนป่ายขนาดนี้ ที่อยู่ในถ้ำนะ จะมาลำบากที่สุด โอ้ยโอ้โห เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะสวยมากอะ เอ้ย โอ้ ต้องระวังเป็นอย่างแรงเพราะว่าเดี๋ยวหัวชนนะครับ นี่นะ โอ้โห เฮ้ย นี่แหละเขาเรียกถ้ำลับของจริง เดี๋ยวให้ดูฝั่งนี้ก่อน นี่ เฮ้ยภูมิใจนำเสนอนะครับ ภูมิใจมาก นี่ เห็นไหมครับ โอ้โห เดี๋ยวนะ นู่นนะ ข้างบน เป็นปล่องเล็กๆอยู่นิดนึง ดูหินย้อยตรงนี้ครับ หินย้อยตรงนี้ สวยอย่างที่น้าเขาว่าจริงๆสวย ต้องมาให้ถึง ผมเชื่อได้เลยว่า ถ้ำประทุนเนี่ย มุมนี้ ไม่มีใน YouTube ผมเชื่อได้เลย นี่ โอ้โห เหมือนอ่างน้ำอ่ะ ดูดิครับ เหมือนอ่างน้ำเลย นู่นนะ ขึ้นไปนู่นครับ โอ้โห สุดสวย วันนี้สองถ้ำ มีแต่ถ้ำสวยๆ เห็นหน้าเขาบอกว่ามันจะมีน้ำหยดตลอดปี ไหนอะ หรือว่าผมยังไปไม่สุด นี่นะฮะ เนี่ยตรงเนี้ย สวย คลิปก่อนหน้านั้นที่ผมมาทำ ถ้ำเขาประทุนนะ ผมก็ว่าผมขึ้นไปข้างบน ตรงถ้ำชมดาวอะข้างบนอะ ผมก็ว่าลับแล้วนะ นี่โคตรลับ นี่ลับของจริงนะฮะ ข้างบนหัวดีนะครับเมื่อกี้น้าเขาเปิดไฟให้ ป่ะเราหาทางขึ้นไปนู่น มันจะมีโพรงเข้าไปอีกนะครับ มา ขึ้นก่อน ครับเนี่ยเมื่อกี้ปีนขึ้นมาผมไม่ได้ถ่ายนะ เดินมาจากนู้นแล้วก็ปีนขึ้นมาอีก ปีนขึ้นมา แล้วก็จะมาเกือบโดนตรงนี้ นี่ตรงนี้ หินตรงเนี้ย หน้าเขาก็บอกอยู่ให้ระวังหัว ตรงทางปีนขึ้นมา เดี๋ยวผมให้ดูนะ สวยมากอ่ะโอ้โห เป็นโถงใหญ่เลยครับ จะมีคนรู้ไหมอะ ว่ามีตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือถ้ำเพชรนะ โอ้โห ว้าว เหนือคำบรรยายนะฮะ ซึ่งอยู่เลยเยื้องขึ้นมาจากถ้ำประทุน เป็นเขาลูกเดียวกัน แต่ กว้างโถงกว้างมาก นี่ โหข้างใน สวยครับ ไฟฉายร้อนมือมาก ถือจะไม่ไหวแล้ว ดูนะครับ ผมจะพยายามถ่ายให้ ทั่วๆแล้วกันเนาะ นี่ถ้ำเพชร เดี๋ยวผมส่องให้ดูนะ เป็นเพชรระยิบระยับเลยอะเฮ้ย สวยอะ นี่ไง ที่น้ำเขาบอกว่า ที่นาเขาบอกว่าน้ำหยดตลอดปีเลย เนี่ยเห็นไหมครับ ระยิบระยับเลยเห็นไหม ไฟส่องเป็นไงบ้าง เห็นไหมครับ ระยิบระยับ ได้ยินเสียงน้ำไหม น้ำหยดอ่ะ นี่ตรงนี้ สวยสุด เป็นทางน้ำเลยอะ เหมือนที่หลวงพ่อบอกอะ อะไรนะหินเป็น นี่ ข้างบนครับ เหมือนโคมไฟระย้าเลยอะ โอ้โห สวย คุ้มครับ คุ้มกับค่าเหนื่อย ระยิบระยับมาก เห็นไหมฮะ ระยิบระยับเลย ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่านะ พยายามเอียงให้ดูทุกมุมแล้วกันนะครับ นะ สวยครับ โอ้ เดี๋ยวกัน ครับพอมาถึงจุด ตรงนี้สุดทางแล้วล่ะนะจะมี พระพุทธรูปนะครับตั้งอยู่ตรงนี้ นะ นี่ทางขึ้น ทางปีนขึ้น ผมพาขึ้นไปดูก่อน เป็น นะเขาบอกเป็นอะไรนะอ่างน้ำมรกตเหรอ โอ้โห เฮ้ยลื่นนี่ หรือว่ารองเท้าผมลื่นด้วย เห็นไหมครับ โอ้ยเอากล้องมาติดกล้องมาตัวเดียวด้วยอ่ะ นี่นะฮะ ผมถ่ายให้ดูโถงใหญ่ๆนะ ดูครับ โถงกว้างมากแล้วสูงด้วย เสียงกล้องเลย นะ ข้างล่าง นะ ส วยครับ นี่ เป็นอ่างน้ำอ่ะ นี่ผมกลัวลื่นจัง ไม่กล้าเดินไปเมื่อกี้ลื่นฉลับ รองเท้าผมลื่นด้วย ดันใส่คู่นี้มาวันนี้ ผิดละโอ้ย ดูหินย้อยซะก่อน หินย้อย บางแท่งมันก็จะมีน้ำหยดด้วยเห็นน้ำเลยนะฮะ เนี่ยที่ไฟผมส่องอยู่เนี่ย สวยครับ แท่งใหญ่เลย หินย้อย แล้วก็จะมี ตุ่มใส่น้ำด้วยนะครับ น้ำหยดตรงเนี้ยเห็นไหมมันจะหยดลงถังพอดีเลย หยดลงตุ่มพอดีเลย เดี๋ยวผมอยากเงียบๆให้ฟังเสียงน้ำจังเดี๋ยว เหยียบดูก่อนว่ามันลื่นไหม นี่ เห็นน้ำหยดไหมครับ หยดลงมาจากหินย้อยตรงนี้ นะครับ เฮ้ยหินย้อยสวยอ่ะ ตรงเนี้ย นี่ถ้ำลับของแท้เลยนะ ไม่เคยรู้เลย มา3 รอบ 4 รอบแล้วถ้ำประทุนตรงเนี้ยนะครับ ผมไม่รู้เลย <laughs> ว่าถ้ำเพชรเพชรจริงๆนะครับ ข้างในเป็นซอกเป็นหลืบ นะครับทุกคนคงได้เห็นทั่วแล้วล่ะ นะครับ โอ้ชอบจัง สวย ตรงนี้ข้างหลังพระพุทธรูป นะครับ ข้างหน้าพระพุทธรูปเป็นโถงนะครับ โถงใหญ่ๆเลย ตรงนี้คือสุดแล้วแหละนะเหงื่อผมท่วมเลยอะตอนนี้เสื้อเปียกเลย นะฮะ นี่เห็นไหมเสียงน้ำหยดเมื่อกี้ แตะน้ำซะหน่อยเนาะ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ <laughs> โอเค ครับ นะครับ ตอนนี้ก็คงจะหมดแล้วล่ะนะฮะ หลังจากผมพาชมทั่วเลยเมื่อกี้นะครับ ไปถ้ำลับแลนะฮะมาถ้ำประทุนอัปเดตนะฮะ นะครับ 2024 นะครับเดือนธันวานะฮะเดือนธันวานะวันนี้วันจันทร์ด้วยนะครับ อัปเดตข้างล่างไม่มีน้ำแล้วนะครับตรงที่ลอดถ้ำเข้าไปแล้วก็ ถ้ำใหม่สำหรับผมเลย แล้วก็ผมก็เชื่อว่าใหม่สำหรับทุกคนด้วยนะครับ น่าจะไม่มีคนรู้จักถ้ำเพชรนะครับ อยู่ข้างบนถ้ำประทุนเยื้องๆกันมาอีกทีนึงนะฮะถ้าอยู่ข้างบนถ้ำประทุนเลยเนี่ยมันเป็นถ้ำสองดาวนะฮะ แล้วก็อันเนี้ยอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลย เดินเลยมาอีกนะครับ เดินเลยมาอีก นะฮะ ต้องถามนะครับ คนดูแลที่นี่เขาถึงจะบอกนะ ขนาดว่าครั้งที่แล้วพี่พงษ์ยังไม่บอกผมเลยว่ามีตรงนี้ <laughs> ไม่เป็นไรเนาะ แต่ขอให้แกหายไวๆก็แล้วกันนะครับ พี่พงษ์ นะฮะแล้วก็ ตรงนี้ก็ ผมพาชมทั่วแล้วล่ะนะครับ นะวันนี้ก็2ถ้ำนะครับ ก็เอาเรื่องทีเดียวตอนนี้คือเสื้อผมเปียกหมดเลย นะฮะ เอาเป็นว่าคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับ นะแล้วก็ ติดตามกันแล้วก็ รับชมนะขอบพระคุณนะครับ สำหรับการติดตามและก็การรับชมเนาะพูดไม่ถูกแล้วเหนื่อยนะครับโอเคเนาะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะสวัสดีครับ